นิทานเรื่อง เจ้าหญิงกับลูกแก้ววิเศษ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณดินแดนอันไกลโพ้นมีเจ้าหญิงน้อยนามว่า ไอริสอาศัยอยู่ในปราสาทงดงามกลางหุบเขา เธอเป็นเจ้าหญิงที่จิตใจดีรักธรรมชาติ และมักไปเดินเล่นในป่ากับสัตว์น้อยใหญ่ วันหนึ่งขณะที่ไอริสกำลังเดินเล่นในป่า เธอพบนกสีทอง ที่ปีกหักและบาดเจ็บ เธอช่วยรักษามันและให้อาหารจนหายดี นกสีทองจึงพูดว่า ข้าคือวิญญาณแห่งป่าข้าจะมอบของวิเศษตอบแทนน้ำใจของเจ้า มันมอบลูกแก้ววิเศษให้เจ้าหญิงพร้อมคำเตือนว่า ใช้มันเพื่อสิ่งดีเท่านั้นหากใช้ด้วยความโลภมันจะหายไปตลอดกาล เจ้าหญิงใช้ลูกแก้ววิเศษเพื่อช่วยชาวบ้าน เช่นสร้างน้ำสะอาดให้หมู่บ้านรักษาคนเจ็บ และทำให้พืชผลอุดมสมบูรณ์ แต่วันหนึ่งมีพ่อมดโลภผู้หนึ่งรู้ข่าว และพยายามแย่งชิงลูกแก้วนั้น พ่อมดเสกเวทเพื่อขโมยลูกแก้ว แต่เจ้าหญิงไอริสไม่หวาดกลัวเธอกล้าหาญและอธิษฐานขอให้ลูกแก้วปกป้องผู้บริสุทธิ์ ลูกแก้วส่องแสงสว่างจ้าขับไล่ความชั่วร้ายออกไปและกลายเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าเพื่อปกป้องดินแดนนี้ตลอดไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความเมตตาความกล้าหาญและจิตใจดีงามจะได้รับผลตอบแทนอันล้ำค่าเสมอ อยากให้เล่านิทานเรื่องอะไรคอมเมนต์แวะนะ